คุณหมอคะสำหรับคนที่ไปพิธีฮัจญ์อะค่ะมีแค่พาสปอร์ตเพียงพอไหมคะ
ไม่เพียงพอนะครับ การที่เราจะไปพิธีฮัจญ์ได้นะครับ แค่พาสปอร์ตอย่างเดียวเนี่ยเดินทางไปได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เข้าประเทศครับ เพราะว่าที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ มีกฎที่ชัดเจนว่าถ้าคุณจะไปร่วมพิธีฮัจญ์เนี่ยต้องมี medical certificate สำหรับวัคซีนนะครับ โดยที่วัคซีนที่เขาบังคับนะครับก็คือวัคซีนไข้กาหลังแอ่นและวัคซีนอีกวัคซีนหนึ่งที่เขาบังคับนะครับก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับดังนั้นนะครับถ้าใครมีแผนว่าจะเดินทางไปพิธีฮัจญ์นะครับแล้วยังไม่ได้มีการเตรียมตัวรีบเลยนะครับรีบหาช่องทางที่จะไปติดต่อเพื่อตรวจร่างกายนะครับเตรียมความพร้อมนะครับรวมถึงรับวัคซีนก่อนเดินทางครับ
อาจารย์คะแล้ว Fit to Fly คืออะไรคะไม่มีแล้วเราจะขึ้นเครื่องได้ไหมคะ
Fit to Fly เนี่ยคือเป็นการประเมินความพร้อมสำหรับการเดินทางขึ้นเครื่อง การที่เราขึ้นเครื่องบินคนทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี Fit to Fly ครับ เพราะว่าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปกติดีครับ แต่ในบางกรณีอาจจะต้องมี medical certificate นะครับหรือใบรับรองแพทย์ ซึ่งใบรับรองแพทย์เนี่ยต้องระบุว่าสามารถเดินทางโดยเครื่องบินได้หรือเปล่าครับ คนที่มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงต้องประเมิน Fit to Fly เนี่ยนะครับ ถ้าประเมินแล้วสามารถเดินทางด้วยเครื่องบินได้ แต่ในบางท่านบางกรณีเนี่ยอาจจะขึ้นเครื่องบินได้ แต่ต้องมีคนคุ้มกัน ก็จะมีใบรับรองแพทย์มาบอกเหมือนกันว่าเดินทางได้นะครับ แต่ต้องมีคนคุ้มกันด้วย
ค่ะแล้วคนที่มีโรคประจำตัวคะเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปพิธีฮัจญ์ได้ไหมคะ
ไปได้ครับ แต่ที่สำคัญนะครับควรจะมาปรึกษาคุณหมอที่เป็นคุณหมอดูแลประจำเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาครับ เพราะว่าณที่คนเยอะมากครับ แล้วบางทีเนี่ยการกินอาหารเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามเวลาปกติที่เราได้ทานนะครับ รวมถึงเรื่องความดันครับและอุณหภูมิสภาพอากาศช่วงที่เราเดินทางอยู่ช่วงนั้นอาจจะมีภาวะความดันสูงได้ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะปรึกษาคุณหมอที่ดูแลประจำเกี่ยวกับการปรับยานะครับ
ค่ะแล้วผู้สูงอายุอะคะลูกๆต้องพามาตรวจสุขภาพยังไงบ้างคะ
ในส่วนของผู้สูงอายุนะครับแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุควรจะตรวจติดตามสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราเนี่ยไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปีเลยแล้วจะมีแผนการเดินทางไปพิธีฮัจญ์แนะนำว่าควรจะเตรียมเวลาอย่างน้อยสักประมาณ 2 เดือนนะครับเพื่อทำการ1เลยเช็คสุขภาพให้เรียบร้อยก่อนว่าเรามีสุขภาพที่ต้องแก้ไขก่อนที่เดินทางหรือเปล่านะครับอย่างที่2ครับก็คือจะได้มีเวลามาฉีดวัคซีนก่อนเดินทางครับนอกเหนือจากวัคซีนตัวไข้กาหลังแอ่นแล้วนะครับแล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับยังมีวัคซีนอีกวัคซีนหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือไวรัสตับอักเสบบีครับเนื่องจากว่าการไปร่วมพิธีฮัจญ์อาจจะมีความเสี่ยงที่ได้รับการติดเชื้อต่อไวรัสตับอักเสบบีนะครับพิธีฮัจญ์จะมีการโกนผมนะครับและบางทีนะครับอาจจะมีการใช้ใบมีดโกนอันเดียวกันนะครับซึ่งมีความเสี่ยงที่ทำให้สามารถติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีรวมถึง HIV ได้นะครับดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการใบมีดโกนร่วมกันครับและถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะเดินทางไปร่วมพิธีฮัจญ์นะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาล vibhavadi ครับ